ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งแล้วพบว่าโลกทั้งใบของคุณกลับหัวกลับหางถนนที่คุณเคยรู้จัก เสียงหัวเราะที่เคยดังก้องอยู่ในย่านชุมชนทุกอย่างถูกแทนที่ด้วยความเงียบงันที่น่าขนลุกและเสียงหึ่งเบา ต่อของยานพาหนะหุ้มเกราะที่อยู่ในระยะไกลครอบครัวสองตระกูลที่ผูกพันกันด้วยโชคชะตาแต่ถูกแบ่งแยกด้วยความภักดี จู่ๆก็พบว่าตัวเองติดอยู่ท่ามกลางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความขัดแย้งส่วนตัวไว้ได้ปฏิบัติการลับของกองทัพเพื่อทวงคืนอธิปไตยที่สูญหายไปของชาติ สิ่งที่เริ่มต้นจากเสียงกระซิบในความมืดได้กลายเป็นพายุที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของประเทศทั้งประเทศ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองหรืออำนาจแต่มันคือเรื่องของการทรยศความกล้าหาญและการต่อสู้ที่สิ้นหวังเพื่อแย่งชิงการควบคุม ในดินแดนที่ความไว้วางใจกลายเป็นอาวุธ และความเงียบได้กลายเป็นความตายทุกการเคลื่อนไหวมีความหมาย และความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงจุดจบของทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน กองทัพดูแปลกไปในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีการประชุมลับหลังประตูปิดและเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ในยามค่ำคืน ไม่กี่คนที่สังเกตเห็นในตอนแรกแต่คนที่เห็นกลับเลือกจะเงียบจากนั้นเอกสารลับก็รั่วไหลออกมา เอกสารที่บอกใบ้ถึงพันธมิตรลับระหว่างสองตระกูลที่ทรงอิทธิพลที่สุดของประเทศทั้งสองตระกูลมีรากฐานลึกในด้านการเมืองและเศรษฐกิจ แต่เป็นคู่แข่งกันมาหลายชั่วอายุคนความขัดแย้งของพวกเขาได้กำหนดโครงสร้างอำนาจของประเทศ จนกระทั่งตอนนี้ทันใดนั้นรายงานก็ปรากฏขึ้นว่าทั้งสองตระกูลได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พวกเขาได้จับมือกันไม่ใช่เพื่อความมั่งคั่งไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่ออำนาจในรูปแบบที่แตกต่างออกไป อำนาจในการทวงคืนอธิปไตยคำพูดนั้นเพียงคำเดียวทำให้ชนชั้นนำหลายคนรู้สึกหนาวสะท้าน อธิปไตยจากใคร และต้องแลกด้วยอะไร เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเหนือเมืองหลวงในเช้าวันนั้นการเปลี่ยนแปลงเล็ก ต่อก็เริ่มปรากฏขึ้นอาคารของรัฐบาลถูกล้อมรอบด้วยทหารจุดตรวจถูกตั้งขึ้นตามถนนสายหลัก และธงชาติสัญลักษณ์ของความสามัคคีบัดนี้โบกเคียงข้างตราสัญลักษณ์ของกองทัพข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว นี่คือรัฐประหารหรือไม่ การก่อกบฏ หรือเป็นการเริ่มต้นของสิ่งที่มืดมนยิ่งกว่า ที่ใจกลางของความโกลาหลนี้คือสองตระกูล ตระกูลชนรงค์และตระกูลวรศักดิ์มาหลายชั่วอายุคนความเป็นศัตรูของพวกเขาได้กำหนดทิศทางการเมือง ธุรกิจและอิทธิพลของประเทศชนรงค์ควบคุมเครือข่ายทางการเงินขนาดใหญ่ ธนาคารบริษัท และเส้นทางการค้าในขณะที่วรศักดิ์ครอบงำด้านกองทัพ และข่าวกรองมานานหลายทศวรรษ ความขัดแย้งของพวกเขาเป็นความลับที่ทุกคนรู้ จนถึงตอนนี้เมื่อพันธมิตรระหว่างทั้งสองตระกูลได้รับการยืนยันภูมิทัศน์ทางการเมืองทั้งหมดก็พลิกกลับทันที ทั้งสองตระกูลมีเป้าหมายเดียวกัน เพื่อฟื้นฟูสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าความมั่นคงของชาติ คำที่ฟังดูสูงส่งแต่แฝงความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นเบื้องหลังประตูที่ปิดสนิทบรรดานายพลและรัฐมนตรีต่างกระซิบถึง แผนฟื้นฟูอธิปไตยแผนที่จะปรับโครงสร้างรัฐบาลปลดเจ้าหน้าที่สำคัญและประกาศสถานการณ์ควบคุมชั่วคราว ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงการมีส่วนร่วมของกองทัพก็ปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไปรถถังแล่นผ่านถนนภายใต้ข้ออ้างของการรักษาความสงบเรียบร้อย แต่ความจริงนั้นซับซ้อนกว่ามากนี่ไม่ใช่การป้องกัน แต่มันคือการยึดอำนาจที่ถูกวางแผนอย่างรอบคอบ รายละเอียดหนึ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือชื่อรหัสของปฏิบัติการครั้งนี้1 ต่อ 50,000 นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่ามันหมายถึงพิกัดทางทหาร การอ้างอิงเชิงสัญลักษณ์ถึงความแม่นยำและการควบคุมแต่แหล่งข่าววงในกล่าวว่ามันมีความหมายที่มืดมนกว่านั้น อัตราส่วนของอำนาจการควบคุมของหนึ่งเหนือพลเมือง 50,000 คน และในขณะที่ทุกคนยังคงพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นคำสั่งที่คาดไม่ถึงก็ตามมาห้ามเล่นเซปักตะกร้อกีฬาแห่งชาติที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรม ถูกห้ามอย่างเป็นทางการภายในคืนเดียวการประกาศนี้ทำให้ประชาชนงุนงงแต่สำหรับผู้ที่รู้จริง มันคือสัญญาณการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าประเพณีไม่มีอำนาจอีกต่อไป ในการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวระบอบใหม่ได้เตือนประชาชนทุกคนว่านี่คือยุคใหม่ยุคที่ความรู้สึกและวัฒนธรรมจะต้องก้มหัวให้กับอำนาจ ข้อความนั้นชัดเจนจะไม่มีทางสายกลางอีกต่อไปเมื่อค่ำคืนนั้นมาถึงท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเสียงเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์และเสียงฝีเท้าของทหารที่ลาดตระเวนอยู่ทั่วเมือง เสียงเรียกจากลำโพงประกาศดังขึ้นจากทุกมุมถนนพลเมืองทุกคนโปรดอยู่ในบ้านหลังเวลา 22:00 นฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายภาวะฉุกเฉินถนนที่เคยมีชีวิตชีวาเงียบงันราวกับถูกกลืนหายไปในเงามืดในเขตชานเมืองครอบครัวหนึ่งกำลังนั่งล้อมวงอยู่รอบโต๊ะอาหารเงียบไม่มีเสียงพูดคุยมีเพียงเสียงข่าวจากวิทยุที่ดังแผ่วาวแหล่งข่าวยืนยันแล้วว่ากองทัพได้เข้าควบคุมศูนย์กลางการติดต่อสื่อสารทั้งหมดมีรายงานว่าผู้บัญชาการกองทัพบกได้ออกแถลงการถึงประชาตินางคุณพ่อของบ้านนั้นวางช้อนลงช้าๆเขามองไปยังลูกชายที่ยังคงจ้องโทรศัพท์ด้วยสายตาไม่เข้าใจจำไว้นะลูกนี่ไม่ใช่เวลาเล่นวิดีโอหรือโพสอะไรในโซเชียลนี่มันเรื่องใหญ่กว่านั้นในอีกฟากหนึ่งของเมืองตระกูลวรศักดิ์จัดการประชุมลับภายในเคหะขนาดใหญ่ทหารระดับสูงนั่งเรียงกันรอบโต๊ะไม้โอ๊กขนาดใหญ่แผนที่ประเทศถูกกางอยู่ตรงกลางพร้อมหมุดสีแดงที่ปักไว้ตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั่วประเทศทุกพื้นที่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมภายใน 48 ชั่วโมงเสียงนายพลคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นเราจะไม่ยอมให้เกิดความสับสนหรือการต่อต้านขณะที่คำสั่งเหล่านั้นถูกส่งต่อไปยังทุกกองกำลังเสียงของนายพลลังสีผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ถูกถ่ายทอดผ่านสถานีโทรทัศน์ทุกช่องพี่น้องประชาชนโปรดอย่าตื่นตระหนกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อประเทศชาติตรงกันข้ามนี่คือความพยายามเพื่อทวงคืนอธิปไตยที่ถูกช่วงชิงไปจากเราเราขอให้ทุกคนร่วมมือและอย่าสนับสนุนผู้ที่พยายามปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกน้ำเสียงของเขาสงบแต่แฝงด้วยอำนาจที่ทำให้ผู้คนทั้งประเทศต้องนิ่งฟังภายใต้คำพูดอันนุ่มนวลนั้นคือการเตือนที่ชัดเจนใครก็ตามที่ต่อต้านจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่มีใครอยากจินตนาการในขณะเดียวกันที่ชายแดนตอนเหนือ กองกำลังพิเศษได้เข้ายึดเขตปลอดคนหรือที่คนในพื้นที่เรียกว่าโมแม่แลสแลนด์พื้นที่โลกร้างที่เคยเป็นเพียงแนวกันชนระหว่างประเทศ บัดนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์ใหม่ของรัฐบาลทหารเครื่องบินลาดตระเวนบินวนเหนือพื้นที่ขณะที่รถหุ้มเกราะตั้งแนวป้องกันอย่างแน่นหนา เสียงประกาศจากวิทยุสื่อสารดังขึ้นตลอดเวลาทุกหน่วยรายงานความคืบหน้าทุกชั่วโมงห้ามให้มีการลักลอบผ่านพรมแดน แต่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวทางทหารนั้นกลับมีเรื่องที่น่ากลัวกว่านั้นข้อมูลลับรั่วไหลออกมาว่า หน่วยข่าวกรองกำลังจับตาดูประชาชนทุกคนผ่านระบบเครือข่ายดิจิทัลระดับชาติโทรศัพท์ข้อความ และสื่อสังคมออนไลน์ทั้งหมดถูกตรวจสอบแบบเรียลไทม์คนที่โพสต์ข้อความผิดเพียงนิดเดียวก็อาจหายตัวไป โดยไม่มีร่องรอย ความเงียบกลายเป็นกฎข้อแรกของการเอาชีวิตรอด และความกลัวได้แผ่ซ่านไปทั่วสังคมราวกับหมอกหนาทึบที่ปกคลุมเมืองทั้งเมือง ไม่มีใครรู้ว่าใครอยู่ฝ่ายไหนเพื่อนอาจกลายเป็นสายลับญาติอาจกลายเป็นผู้ทรยศขณะเดียวกัน ตระกูลชันณรงค์ซึ่งควบคุมระบบเศรษฐกิจของประเทศได้เข้ายึดธนาคารกลางอย่างเป็นทางการ ระบบการเงินทั้งหมดถูกปิดเพื่อปรับปรุงเงินฝากของประชาชนไม่สามารถถอนออกได้ธุรกิจขนาดเล็กเริ่มล้มละลาย และตลาดหุ้นหยุดทำการโดยไม่มีกำหนดความโกลาหลเริ่มขยายวงกว้างและคนธรรมดาเริ่มรู้สึกถึง การสูญเสียอิสรภาพในชีวิตประจำวัน แต่ในขณะที่ผู้คนสิ้นหวังเสียงลึกลับเสียงหนึ่งก็เริ่มแพร่กระจายบนอินเทอร์เน็ต ขบวนการใต้ดินกลุ่มที่อ้างว่ากำลังต่อสู้เพื่อประชาชนและจะเปิดเผยความจริงเบื้องหลังปฏิบัติการลับ 1 ต่อ 50,000 พวกเขาเผยแพร่คลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นการสนทนาของนายพลระดับสูงซึ่งกล่าวถึงแผนจัดการผู้เห็นต่าง และการควบคุมสื่อทั่วประเทศคลิปดังกล่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจนรัฐบาลต้องประกาศปิดอินเทอร์เน็ตชั่วคราวในบางพื้นที่ แต่ก็สายเกินไปแล้วความจริงเริ่มรั่วไหลเหมือนไฟที่ลามไปทั่วหญ้าแห้งคืนวันที่ 5 หลังการประกาศควบคุมประเทศ เมืองหลวงเงียบงันอย่างประหลาดท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆสีเทาหนาแน่นและในความเงียบนั้น ทุกสายตาจับจ้องไปยังจอทีวีขนาดใหญ่ที่ติดอยู่กลางลานอนุสาวรีย์เสียงของผู้ประกาศดังขึ้น ในเวลา 21:00 น.นายพลรังสีจะออกแถลงการสำคัญต่อชาติโปรดรับชมพร้อมพร้อมกันทั่วประเทศเสียงนาฬิกาเดินติ๊กต่อเนื่องในห้องเล็กเต้าแห่งหนึ่งซึ่งมีกลุ่มนักข่าวใต้ดินรวมตัวกันอยู่ พวกเขากำลังอัปโหลดคลิปสุดท้าย คลิปที่อ้างว่าเปิดเผยความจริงเบื้องหลังการจับมือระหว่างสองตระกูล มีเอกสารข้อความเสียงและคำให้การของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่หลบหนีออกมาถ้าเราปล่อยคลิปนี้ออกไป ทุกคนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงหนึ่งในนั้นพูดด้วยเสียงสั่นเครือ แต่มันอาจหมายถึงจุดจบของเรา ในเวลาเดียวกันที่กองบัญชาการกองทัพนายพลรังสีกำลังยืนอยู่หน้ากระจกเขาสวมเครื่องแบบเต็มยศ ดวงตาคมมองตัวเองนิ่ง เขารู้ดีว่าคำพูดคืนนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลผู้ช่วยเข้ามาแจ้ง ทุกช่องพร้อมพร้อมถ่ายทอดแล้วครับท่านเขาพยักหน้าเอบาบา ก่อนเดินไปยังแท่นแถลงข่าวแสงไฟจากกล้องนับสิบดวงส่องสว่างทั่วห้อง เสียงคลื่นสัญญาเริ่มต้นดังขึ้นก่อนที่ภาพจะปรากฏไปทั่วประเทศนายพลรังสีเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เสียงของเขาเรียบสงบ แต่ทุกคำเต็มไปด้วยแรงกดดันตลอดเวลาที่ผ่านมาเราถูกควบคุมโดยอำนาจที่มองไม่เห็น อำนาจที่หลอกให้เราคิดว่าเรามีเสรีภาพทั้งที่แท้จริงแล้วเรากำลังถูกชักใยวันนี้กองทัพได้เข้ามาเพื่อยุติการหลอกลวงนั้น เพื่อคืนอำนาจให้กับแผ่นดินนี้ขณะคำพูดนั้นแพร่กระจายออกไปทั่วประเทศจู่ๆสัญญาณถ่ายทอดก็สะดุด ภาพกระพริบแล้วเสียงของชายอีกคนหนึ่งก็แทรกขึ้นมาในใจอย่าเชื่อพวกเขา ทุกอย่างคือแผน เขากับสองตระกูลนั้นจับมือกัน พวกเขาไม่ได้คืนอธิปไตย พวกเขากำลังยึดมันไว้เอง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากฝั่งเจ้าหน้าที่เทคนิค มีคนพยายามตัดสัญญาณกลับแต่ไม่ทันแล้ว เพราะคลิปเสียงลับที่กลุ่มใต้ดินอัปโหลดไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนได้เชื่อมโยงเข้ากับระบบออกอากาศอัตโนมัติ ทั้งประเทศได้ยินเสียงนายพลรังสีพูดกับผู้นำตระกูลวรศักดิ์เมื่อเราควบคุมเศรษฐกิจและกองทัพได้หมดแล้ว ก็ไม่มีใครขวางเราได้อีกคำกริยา ประชาชนต้องเชื่อว่ามันคือการคืนอธิปไตย แต่จริงๆ มันคือการเริ่มต้นยุคใหม่ของเราภาพตัดกลับไปยังห้องแถลงข่าว นายพลรังสียืนนิ่งสีหน้าเยือกเย็นแต่ดวงตาแข็งกร้าวเสียงปืนจากด้านนอกเริ่มดังขึ้น ฝูงชนเริ่มเคลื่อนไหว กำแพงแห่งความกลัวที่ปกคลุมประเทศมาหลายวันเริ่มแตกร้าวบนท้องถนนประชาชนออกมาจากบ้านถือธงและป้ายข้อความ เราต้องการความจริงคืนอิสระให้ประชาชนรถบรรทุกทหารเคลื่อนไปช้าๆแต่ไม่เปิดฉากยิง ทหารบางนายมองประชาชนอย่างลังเลหลายคนลดอาวุธลงท่ามกลางเสียงตะโกนของฝูงชนอย่าสู้กับพวกเรา เราคือคนของชาติเดียวกัน ภาพเหล่านี้ถูกบันทึกและแพร่กระจายไป